สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ pinztv นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการลง Windows ตัวใหม่นะครับ ซึ่งก็คือเป็น Windows 11 นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปเปิด TPM ก่อนนะครับ ซึ่งจะต้องไปเปิดใน BIOS นะครับ ซึ่งสามารถเข้า ได้ง่าย ๆนะครับ แต่ละเครื่องวิธีการเข้าไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับของผมก็คือเป็นยี่ห้อ Dell นะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่ม F2 นะครับ สำหรับเข้าสู่ในโหมดของ BIOS นะครับ แล้วก็ส่วนสำหรับปุ่ม Boot ที่จะลง Windows ก็คือของ Dell ก็คือ F12 นะครับสำหรับยี่ห้ออื่นๆนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปเข้าค้นหาใน Google ได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการกด Restart นะครับ เพื่อเข้าสู่ในโหมดของ BIOS นะครับ โอเค กด Restart แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็จะทำการ Restart ตัวเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังกดปุ่ม F2 นะครับรัวๆนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับใกล้แล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เข้าสู่ในโหมดของ BIOS ของ Dell รุ่น Inspiron 3576 นะครับ ซึ่งเมนูที่เราจะเข้าไปก็คืออยู่ในเมนูของ Security นะครับ Security ตรงนี้นะครับ Security นะครับ เราก็ไปหา PTM นะครับ แต่ในส่วนของยี่ห้อนี้ก็จะอยู่ใน โหมดของในเมนูของ PTT Security นะครับ เราก็ไปกด PTT on นะครับแล้วก็กด Apply นะครับ แล้วก็ Save as Custom User Setting นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกด Exit นะครับ แล้วก็ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็ไปกดที่ปุ่ม Boot เลยนะครับโอเค ปุ่ม Boot นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ ผมกำลังกด F12 นะครับ กดรัวๆนะครับ โอเค ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ หลังจากที่เข้าสู่หน้านี้นะครับ เราก็ทำการ เลือกนะครับ ไปที่ ตัว Handy Drive ของเราที่เป็นตัว boot ของเรานะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นยี่ห้อของ Kingston นะครับ เราก็กด Enter นะครับ โอเค หลังจากกดนะครับ เราก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ รอ Windows ของเราหมุนไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าของ Windows Setup นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษานะครับในการติดตั้งนะครับ เปลี่ยนคีย์บอร์ด เปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ เอาเป็นค่าดั้งเดิมนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด next นะครับ หลังจากนั้นกด install now นะครับ หลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หน้าจอจะแสดงผลเป็น setup is starting นะครับ ก็คือกำลังทำการ start setup นะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าของ license นะครับ เราก็กด accept ไปนะครับ เราก็ทำการกด next ไปนะครับ หลังจากเข้าหน้านี้เราก็กดทำการกด custom นะครับ ด้านล่างนะครับฟึบเพื่อเป็นการ ลงแบบ clean นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการล้าง partition ของเรานะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากนะ สตินะครับ สติต้องอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ถ้าเราลบผิดนะ ลบผิดไรนะครับ งานของเราก็จะหายนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าก็คืองานงอกนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามกดให้ดีนะครับ ซึ่งณตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือ ไดที่ผมเก็บข้อมูลนะครับ ก็คือไดดีผมก็จะเป็น partition นี้นะครับ เราก็ห้ามลบนะครับ เราก็สามารถที่จะลบ partition อื่นออกนะครับ โดยได C ที่ผมไว้ติดตั้ง Windows ก็จะเป็น partition 2 ณ สถานการณ์นี้นะครับ ผมก็ทำการ กด format เลยนะครับ format ไอตัว partition ที่เป็นได C นะครับ อย่างอื่นก็สามารถทำการ format ได้นะครับ อย่างอื่นนะครับ เราก็ทำการ format ให้หมดนะครับ ยกเว้นได D ของเราห้ามนะครับ เนี่ยได D อย่างนี้ห้ามนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ได C ของเรานะครับ นะได C ของเราประมาณของผมก็143กิกนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ เราก็ จะลง Windows ในไดนี้นะครับได C ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการคลิกเลือกก่อนนะครับ ให้มีคลุมดำนะครับ แล้วก็ทำการกด next นะครับ ฟึบ แล้วก็เขาจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนนะครับ เราก็กดโอเคไปเลยนะครับ เพราะเราได้กดถูกต้องแล้วนะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนตรงนี้ก็ รออย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ 83% แล้วนะครับ ก็น่าจะอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ณตอนนี้นะครับ เครื่องของเราห้ามปิดห้ามทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเครื่องของเราแบตน้อยนะครับ เราก็สามารถเสียบไปพลางๆได้เลยนะครับ เพราะเราอย่าให้เครื่องดับในขณะที่กำลัง install นะครับ ถ้าเครื่องดับเมื่อไหร่แล้วก็เราจะต้องเริ่มขั้นตอนที่ 1 ใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวรอตอนนี้นะครับ เครื่องกำลังนับถอยหลังนะครับ ในการ restart นะครับ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เครื่องจะทำการ restart ด้วยตัวเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ สักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะทำการถอด ไอตัว Handy ที่ทำการบูตเมื่อกี้นะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ขึ้น getting device ready นะครับ ก็แต่เดี๋ยวหน้าจอก็จะเปิดขึ้นมาให้เราตั้งค่านิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับโลโก้ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ใหม่นะครับ มันต่างจากโลโก้ของ Windows 10 มันจะเอียงๆนะครับ แต่ Windows 11 มันจะตรงๆนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ ให้เราตั้งประเทศนะครับ แล้วก็ภูมิภาคนะครับ ผมจะไว้คงเดิมก่อนนะครับ ค่อยไปเปลี่ยนทีหลังนะครับ แล้วก็ทำการกด yes นะครับ โอเค อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ เอาคงเดิมไว้ก่อนปึ๊บ โอเค อันนี้กด skip โอเคนะครับ พอถึงตรงนี้พับเขาถามเราให้ต้องการที่จะเชื่อมอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า เราก็ทำการกดนะครับ กด connect เลยนะครับ เราก็ใส่รหัสอินเทอร์เน็ตของเราไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการกด connect อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกด next นะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นเป็น checking for update นะครับ อันนี้ก็ใกล้ๆนะครับ โอ้โห หน้าตานี่แบบเป็นสีสันนะครับ colorful colorful นะครับ สวยงามมากนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเข้ามาสู่หน้านี้เราก็กด next ไปได้เลยนะครับ กด accept ไปก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของ restart เครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้น Hi เมื่อกี้แล้วก็ getting things ready for you นะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็เดี๋ยวจะโผล่มาหน้าพวกเราแล้วนะครับ ว่า Windows ใหม่เป็นอย่างไรนะครับ นี่ this might take a few minutes นะครับ ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค don't turn off your PC นะครับ ห้ามปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องกำลังทำการทำความพร้อมระบบหลังบ้านนะครับ เราก็ต้องคงให้เครื่องคอมของเราก็เปิดอยู่ตลอดนะครับ ในขณะที่กำลังทำการติดตั้งนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของหน้าตาแรกเลยนะครับของไอตัว Windows 11 นะครับ ที่เราจะได้เห็นนะครับ หลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ โดยเฉพาะปุ่ม Start นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้นะครับตามที่ออกแบบนะครับ แต่ว่าจากที่ดูข่าวนะครับ ก็สามารถทำการตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้อยู่ด้านข้างเหมือนเดิม ทางซ้ายมือเหมือนเดิม หรืออยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าอยู่ตรงกลางก็แปลกดีนะครับ สวยดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ข้างในนะครับ โอ้โห โฟลเดอร์นะครับ มีสีสันนะครับ นี่โฟลเดอร์มีสีสันนะครับ โอเค นี่ก็คือการติดตั้ง Windows 11 นะครับ Windows ใหม่ของสำหรับโน้ตบุ๊กเก่าๆของผมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพบกับคลิปรีวิวนะครับ รีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับ Windows 11 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะติดตามชมนะครับ ก็อยากจะให้กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ YouTube นี้นะครับ Pinztv นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปของการรีวิวของ Windows 11 ว่ามีอะไรที่แปลกไปจาก Windows 10 บ้างนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามช anel ผมด้วยนะครับ Pinztv นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ